สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สถานการณ์ของ set เช้านี้นะครับ เกือบลบนะครับ ราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ จุดนะครับ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบหกจุดสองหก จุดนะครับสำหรับ set นะครับถือว่าบวกขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ แล้วก็เนื่องจากว่า ดาวโจนส์บวกขึ้นมา สองร้อยสี่สิบสอง จุดนะครับสำหรับดาวโจนส์แล้วก็ เอ็ม เอ ไอ ก็บวกอยู่ ศูนย์จุดศูนย์จุดแปดสาม จุดนะครับ สี่ร้อยสิบสองจุดสามสี่ จุดนะครับสำหรับ เอ็ม เอ ไอ นะครับสำหรับราคาทองคำก็ยังคงทรงๆตัวแล้วไปทางด้านข้างนะครับ ถ้าจำราคาของเมื่อวานได้ก็ราคาก็จะใกล้ๆกันนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ สองพันยี่สิบสองจุดหนึ่งสอง ออนต่อดอลลาร์นะครับ ส่วนค่า น้ำมันนะครับ Brent Spot นะครับอยู่ที่ แปดสิบเอ็ดจุดห้าแปด บาร์เรลต่อดอลลาร์ แล้วก็ ดับเบิลยู ที ไอ อยู่ที่ เจ็ดสิบหกจุดแปดสี่ บาร์เรลต่อดอลลาร์ ส่วนค่าเงินบาทนั้นก็เมื่อวานก็อยู่ที่ สามสิบห้าจุดเจ็ดห้า นะครับ หรือ เจ็ดสิบเจ็ด ตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะอ่อนค่าขึ้นมา ก็จะแข็งค่าขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ อยู่ที่ สามสิบห้าจุดหกห้า บาทต่อ ยู เอส ดี นะครับ แล้วก็ ค่าเงินเยนก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดเจ็ด เยนต่อดอลลาร์นะครับ ทีนี้เราจะไปดูนะครับ Most Active Volume นะครับ ซึ่งนักลงทุนนั้นให้ความสำคัญกับหุ้นใด แล้วก็เข้าเก็งกำไรในหุ้นใดนะครับ โดยตัวแรกของวันนี้นะครับ Most Active Volume นะครับ ก็คือตัว Pilot Power นะครับ หรือตัว Pi นะครับ Prime นะครับ Prime ก็ สาม เดือนที่ผ่านมานะครับ เราก็จะเห็นว่าเขาบวกไป สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ยังคงบวกต่อเนื่องไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าในวันนี้นั้นเขาลดลงไป ศูนย์จุดศูนย์สอง สตางค์นะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า สตางค์นั่นเองนะครับ พี อี สามสิบ เท่านะครับ มี yield ไม่มีนะครับ เปอร์เซ็นต์ yield ไม่มีนะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์การปันผลก็ไม่มีนะครับ แล้วก็แต่มี อี พี เอส อยู่ ศูนย์จุดศูนย์สอง สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ถ้าจากตรงนี้เราจะเข้าไปดู คือตอนนี้เขามี volume มามากที่สุดของวันนะครับ ในช่วงเช้าของวันนี้นะครับ ราคา volume อยู่ที่ สองร้อยสามสิบแปดจุดแปดสาม million นะครับ แล้วก็มี value อยู่ หนึ่งร้อยแปดสิบจุดสามสอง million นะครับ ซึ่งนะครับในราคาก็ถือว่ากำลังพองามนะครับ แล้วก็มี P ทับ บี วี อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สาม นะครับ ดูจังหวะของกราฟของเขานะครับ หลังจากที่เขาเคลื่อนที่ขึ้นมานาน แล้วก็ sideway มานานด้วยนะครับ ราคาก็เลยพุ่งขึ้นมานะครับ เมื่อวานนะครับ แต่ว่าวันนี้ย่อตัวนิดหน่อยนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อให้ตลาดรับทราบว่า ถ้านะครับตัวพามนี่ถ้ามีเปอร์เซ็นต์ในการ ทำกำไรในไตรมาสที่สี่นะครับ ถ้าไตรมาสที่สี่ มีการรายงานกำไรออกมาได้สวยงาม ราคาก็จะพุ่งขึ้นต่อนะครับ เห็นได้จากอะไรครับ ตอนนี้เห็นได้จากการเคลื่อนที่ขึ้นมาของ ราคานะครับโดยขึ้นมาหลายเปอร์เซ็นต์นะครับใน สาม เดือนที่ผ่านมานะครับตอนนี้ก็คือขึ้นสูงสุดนะเขา sideway นะครับถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่เขา sideway มา สาม เดือน สี่ เดือนนี้นะครับ แล้วราคาอัดอั้นเป็นพิเศษต้องมาพุ่งขึ้นในตอนนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าจังหวะของเขานั้น เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง sideway ขึ้นไป อาร์ เอส ไอ ขึ้นไปชน Overbought นะครับแล้วก็ sideway down ลงมานะครับ โอ บี วี ก็เช่นเดียวกันนะครับ โค้งขึ้นไปแล้วก็ย่อตัวลงมาเล็กน้อย แต่ตัวนี้ยังมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นต่อนะครับหลังจากที่เขาทำให้ทั้งตลาดได้เห็นว่าจังหวะขาขึ้นนั้นเขายังมีโอกาสขึ้นมา เพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็น่าจะเข้าเก็งกำไรได้ต่อไปนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ท่านนักลงทุนจะพิจารณาดูนะครับ เราก็จะอธิบายให้ท่านว่าถ้าจะเก็งกำไรนั้นจะเป็นอย่างไร แล้วก็จะมีโอกาสขึ้นไปที่ชนเส้นสองร้อยวันที่ราคา หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด บาทนะครับ ตอนนี้เส้น สองร้อยวันอยู่บริเวณนี้นะครับ มีโอกาสที่ราคาจะ sideway ขึ้นไป ท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับ เราก็จะวิเคราะห์ตามความเป็นจริงนะครับ เช่นเดียวกันนะครับก็มีคำถาม เข้ามานะครับ ก็ มีคำถามเข้ามานะครับว่า ช่วยดูหน่อยครับว่า ตัวนะครับตัว JAS นะครับเป็นยังไงนะครับจากคำถามเดี๋ยวขอดูขออนุญาต คำถามก่อนนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อไปมีโอกาสหรือเปล่านะครับสำหรับตัว JAS ถามมาเมื่อ ยี่สิบสอง ชั่วโมงก่อนนะครับเราก็จะไปเข้าดูตัว JAS ก่อนนะครับอันนี้เป็นคำถามจากท่านสมาชิก ผู้ทรงเกียรตินะครับที่สมัครสมาชิกรายเดือนเข้ามาเราก็จะให้สิทธิพิเศษก่อนนะครับไปดู JAS นะครับ JAS ตอนนี้นะครับ จากที่เราเคยบอกเอาไว้ว่า JAS นั้นสามบาทในแค่ปากซอยเพราะฉะนั้นจังหวะนี้ JAS จะมีราคายังไงเราก็ต้องดูจาก indicator นะครับ indicator สำคัญก็คือ ดู volume แล้วก็ดู เอ็ม เอ ซี ดี แล้วก็ดู อาร์ เอส ไอ แล้วก็ดู โอ บี วี นะครับ โอ บี วี นี่ sideway ถึง sideway ไปทางด้านข้าง ตัว อาร์ เอส ไอ ก็เช่นเดียวกัน sideway ไปทางด้านข้างถ้าราคาขึ้นมาที่ ห้าสิบ เมื่อไหร่ราคาก็จะพุ่งขึ้นไปแต่ตอนนี้ เอ็ม เอ ซี ดี นั้นยังคง sideway ไปทางด้านข้างหมายความว่าอะไรครับราคายังคงก็จะต้อง sideway ไปทางด้านข้างแล้วตอนนี้การบีบตัวเข้ามาหากันของ Bollinger Band สำคัญนะครับตรงนี้ต้องดูจังหวะตรงนี้ให้ดีนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ Bollinger Band บีบเข้ามาหากันเขาจะเลือกข้างนะครับถ้าเขาเลือกข้างขาขึ้นราคาจะพุ่งขึ้นแต่ถ้าเขาเลือกข้างเป็นขาลงลงกึ่งกลาง ลงมาต่ำกว่ากึ่งกลางของ Bollinger Band ราคาจะดิ่งลงทันทีแล้วก็จะอาจจะมาชนเส้นสองร้อยวันนะครับ ตัวนี้ท่านก็ มีสองจังหวะที่ให้เลือกนะครับก็คือรอที่เส้นสองร้อยวันนะครับ รอซื้อรอช้อนที่เส้นสองร้อยวันที่ราคา หนึ่งจุดแปดสี่ แล้วก็มันก็จะเด้งกลับขึ้นไปนะครับ แต่อีกจังหวะหนึ่งคือเข้าซื้อตอนนี้แล้วก็ รอราคาที่มันจะพุ่งขึ้นไปนะครับ เพื่อจะได้ทำกำไรได้ทันทีอันนี้คือ JAS นะครับ ถามว่ามีโอกาสขึ้นไปได้ไหม ดู time frame week ก่อนนะครับ ไปดู time frame week ก็เหมือนกับว่าเขามีสิทธิ์และมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไป เพราะว่าการบีบตัวเข้าไปหากันของ Bollinger Band จะบ่งบอกราคาและจะ เขาเรียกจะเป่ง เบ่งราคาไปทางใดทางหนึ่งนะครับ ถ้าราคายืนอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band จะเบ่งขึ้น เพราะนั้นดูจากแนวโน้มแล้ว ก็ยังมีสิทธิ์ที่จะเบ่งขึ้นได้ ราคาก็จะไปที่เส้นสองร้อยวัน สองจุดเจ็ดแปด ได้นะครับ เพราะนั้นทางทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับ แต่ว่ามันก็มีสิทธิ์ที่จะลงได้นะครับ ต้องดูหลายๆสิ่งหลายๆอย่างประกอบกันนะครับ ตอนนี้ถ้าเป็น time frame day ก็ยังคง เลือกขาลงอยู่นะครับ ถ้าเป็น time frame day นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องลุ้นให้ volume เข้านะครับ ตอนนี้ volume ไม่เข้านะครับ เมื่อ volume ไม่เข้าอยู่ที่ สิบสี่จุดหกแปด million เนี่ย volume ไม่เข้าราคาก็ยังคงต้อง sideway และ sideway down ลงนะครับ ก็รอ volume เข้านะครับอันนี้ก็คือคำถามพิเศษเข้ามา ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ มีท่านถามมาว่า ที แอล ไอ นะครับ ที แอล ไอ กำลัง กำลังเป็นอย่างไรนะครับ นี่เราก็อาจจะเรียนท่านทราบตรงๆจาก การเคลื่อนที่แล้วให้ท่านพิจารณาเอาเองนะครับว่าจะเข้าหรือไม่เข้านะครับ การเคลื่อนที่ของ indicator ก็คือ เอ็ม เอ ซี ดี ชี้ขึ้น อาร์ เอส ไอ Sideway up แล้วก็ โอ บี วี ก็ Sideway ด้านข้าง ยืนยันว่าราคายังมีโอกาสที่จะ Sideway ขึ้นไป นี่ท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับ เราบอกสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ เนื่องจากว่าท่านไม่ได้เป็นสมาชิกใน channel เรา เราก็จะบอกคร่าวๆแบบนี้นะครับ นี่ก็เรียนท่านทราบนะครับ ถัดจากตัวแรกก็มาตัวที่สองนะครับ เจ เค เอ็น วันนี้ยังคงบวกขึ้นไปต่อนะครับ เจ เค เอ็น อย่างที่เราเรียนให้ท่านทราบ ในคลิปที่แล้วว่า คลิปที่แล้วเราบอกว่ายังคงขึ้นได้ต่อหรือเข้าได้ต่อนะครับสำหรับ เจ เค เอ็น เราก็จะทำกำไรขึ้นไปเรื่อยๆนะครับสำหรับ เจ เค เอ็น นะครับ ช่วงนี้ก็ราคาก็บวกขึ้นไป ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด นะครับ ก็เราก็เรียนให้ท่านทราบจากเหตุผลอะไรต่างๆ จากคลิปที่แล้วมานะครับ ว่าทำไมถึงจะต้อง ลงทุนกับตัวนี้นะครับ แล้วตอนนี้ก็คือ เขาเป็น มีการควบคุม cash balance นะครับ เพราะฉะนั้นต้องใช้เงินสดในการซื้อ และแค่แค่ใช้เงินสดในการซื้อก็ ก็เป็น แนวโน้มขาขึ้นนะครับ บวกขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เห็นได้จากอะไรครับ สาม เดือนที่ผ่านมาลบบวกไป สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาบวกไป หนึ่งร้อยสิบสี่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาบวกขึ้นไป หนึ่งร้อยหกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ บวกขึ้นไปสูงเลยนะครับ พี อี สองจุดหนึ่งเจ็ด เท่านะครับ ยิวไม่มี ดี พี เอส ไม่มี แต่ว่ามี อี พี เอส เพียง ศูนย์จุดหนึ่งห้า สตางค์นะครับ เพราะนั้นเป็นจังหวะ sideway ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ราคาของ เจ เค เอ็น นะครับ แล้วจะไปหยุดที่ตรงไหน ตัวนี้ก็ ดูเหมือนว่าจะเป็นสีแดงเรียบร้อย หมายว่าราคา พุ่งขึ้นไป แต่ว่าเรายังแลแรงเล็งเห็นนะครับ เรายังให้โอกาสของเขานะครับ ขึ้นไปชนเส้นสองร้อยวันที่ราคา หนึ่งจุดหกห้า นะครับ จากอะไรครับ จาก indicator เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง sideway ชี้ up ขึ้นไป แล้วก็ อาร์ เอส ไอ นะก็คือแม้ว่าจะอยู่เหนือ Overbought นะครับ ก็ยังคง sideway ไปทางด้านข้าง แล้วก็ โอ บี วี ก็ยังคง sideway up ขึ้นไปนะครับ แม้ว่าราคา volume จะเป็นสีแดงก็ตามนะครับ คือส่วนใหญ่ก็กลัวกันนะครับ แต่ว่าเรามองสวนตลาดว่าราคามีโอกาสที่จะขึ้นไปชนเส้นสองร้อยวันที่ หนึ่งจุดหกห้า นะครับ ก็เรียนให้ท่านทุนได้ลองพิจารณาดูนะครับ ให้เก็งกำไรต่อไปนะครับ ก็ลองพิจารณาดูแล้วก็ลองนำไปวิเคราะห์แล้วนำไปจะในการวางกลยุทธ์ได้นะครับ ยังไงเรายังบอกว่ามีโอกาสขึ้นต่อนะครับสำหรับ เจ เค เอ็น นะครับถัดมานะครับตัวที่สาม ไอ ที ดี นะครับ ไอ ที ดี นะครับถ้าดู ไอ ที ดี ก็อาทิตย์นี้ก็ถือว่าบวกขึ้นมา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่า หนึ่ง เดือนที่ผ่านมานั้นเขาลบไป สิบเปอร์เซ็นต์ และ สาม เดือนที่ผ่านมาเขาก็ลบไป สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากว่าอะไรครับ เนื่องจากว่ายังคงยังคงขอเลื่อนนัดในการชำระหุ้นกู้นะครับ แล้วก็ พี อี ไม่มี ยิว ไม่มีนะครับ ไม่มีการจ่ายปันผลด้วย แถมยังมี อี พี เอส เพียง ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด สตางค์นั่นเองนะครับ ถามว่าตัวนี้มีโอกาสเป็นอย่างไรต่อนะครับ ถ้าเราดูดู bid กับ offer ก็เห็นว่า รอฝั่งรอรอรับเนี่ย ราคารอซื้ออยู่ที่ สี่ ล้าน หก ล้าน สาม ล้าน หมายความว่าถ้าราคาต่ำมาต่ำกว่านี้ ราคาจะจะมาที่ราคา เจ็ดจุดเจ็ด ไอ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ เป็นราคาฝั่งฝั่งฝั่ง bid นะครับ แต่ฝั่งเสนอขายก็ไม่ได้เสนอขายอะไรเยอะนะครับ มี volume เล็กน้อยนะครับ แสดงว่าหุ้นตัวนี้ยังคงมีโอกาสที่จะดีดกลับมาถึงคืนกำไร หมายว่ายังคงจะทำกำไรต่อไปนะครับสำหรับ ไอ ที ดี นะครับ เราก็เห็นว่าอิตาเลียนไทยก็มีการจ้างงานของบริษัทบริษัทบริษัทหนึ่งนะครับ ที่ทำโครงการนะครับ ก็ตัวนั้นรู้สึกว่าจะประมาณจ่ายจ่ายต้องจ่ายบริษัทนี้หลังจากที่เขาทำงานเสร็จประมาณประมาณปลายปีมิถุนายนนะครับปีมิถุนาหกเจ็ดนี่แหละครับ ก็เพราะฉะนั้นอิตาเลียนไทยก็ดูเหมือนว่ายังคงทำงาน เพราะฉะนั้นก็ยังคงจะต้องมีมีรายได้นะครับ เมื่อมีรายได้ราคาก็อาจจะดีดกลับขึ้นมา แล้วก็มีชาวดอยรออยู่เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะที่จะดีดกลับขึ้นมา เราต้องไปดูกราฟกันก่อนนะครับ จังหวะของเขาก็เหมือนว่ามีโอกาสจะดีดกลับขึ้นมานะครับ เห็นได้จาก indicator นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี Sideway up ขึ้นมา อาร์ เอส ไอ Sideway ถึง Sideway นะครับ แล้วก็ โอ บี วี ก็ย่อตัวลงมาเล็กน้อยนะครับ แสดงว่าชะลอตัวนะครับ แล้วก็จะค่อยๆ Sideway ตอนนี้ แต่ตอนนี้เลือกข้างเป็นขาขึ้นนะครับ ยังคงมีโอกาสที่จะ Sideway กลับขึ้นไปที่ ห หนึ่งจุดสองเก้า คือไปชนเส้นสองรายวันก่อนนะครับ ถ้าเกิดจะลองเข้าเก็งกำไรดูตอนนี้นะครับ ก็ ถ้าราคายืนเหนือเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band ควรจะเข้า แต่ถ้าราคาต่ำกว่าเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band ก็ต้องดูก่อนนะครับท่านนักลงทุนครับ ก็ถ้าราคายืนต่ำกว่าเส้นกึ่งกลางก็ต้องดูก่อนนะครับ แต่ถ้ายังคงเข้าก็อาจจะต้อง ถืออดทนถือนะครับ แล้วก็ให้เขา sideway ขึ้นไปนะครับ สำหรับท่านที่ติดดอยก็อาจจะถัวเฉลี่ยได้ในจังหวะนี้นะครับ อันนี้ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ในคลิปนี้ท่านอาจจะไม่เข้าใจ แต่ว่าเราดูแนวโน้มแล้วของเขายังมีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นมา แล้วก็ เป็นช่วงเฉพาะช่วงจังหวะจังหวะหนึ่งที่เขาจะ down ลงมาแค่นั้นเองนะครับ เขายังมีโอกาสนะครับสำหรับ ไอ ที ดี นะครับ ถ้าเกิดเขายืดเวลาการจ่ายชำระไป สอง ปีนะครับ ถ้าเขาได้รับการอนุมัตินะครับ ก็จะมีโอกาสที่จะทำกำไรต่อมานะครับ ก็รอดูอีก สอง ปีกันละกันนะครับ ถัดมาอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ ซี วี นะครับ ซี วี นี้เดิมทีนั้นราคานั้นก็ไม่น่าจะดีดกลับขึ้นมานะครับ เพราะว่า สถานการณ์ของ ซี วี นั้นก็ cover power นะครับ แต่ตอนนี้ก็ดีดกลับขึ้นมาที่ ศูนย์จุดศูนย์แปด สตางค์นะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่หก นะครับ ซึ่งดูเราดูแล้วก็ ไม่น่าจะดีดกลับขึ้นมา แต่ว่า สาม เดือนที่ผ่านมาเขาก็ลบไป ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และ หนึ่ง อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบไป สองเปอร์เซ็นต์ พี อี ไม่มี yield ไม่มี ดี พี เอส ไม่มี แต่ว่า อี พี เอส ลบอยู่ ศูนย์จุดหนึ่งสอง สตางค์นะครับ ก็คือกำไรสุทธิต่อหุ้นติดลบด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น ไม่น่าจะดีดกลับขึ้นมาได้นะครับ แต่เราต้องเข้าไปดูกราฟของเขาก่อนนะครับ เมื่อดูกราฟก็จะเห็นว่าเขา sideway มาด้านข้างนานแล้วนะครับ แล้วตอนนี้เขาบีบตัวแล้วเขากำลังเลือกข้างขาลงนะครับ คืออยู่ๆเขาก็กดลงมา เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะลงต่อนั้นมี แต่ว่าวันนี้ดีดกลับขึ้นไปนะครับ เพราะว่า volume นั้นเข้ามาเยอะ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี Sideway นะครับ ถึง Sideway up แต่ว่า อาร์ เอส ไอ Sideway ถึง Sideway up เช่นเดียวกัน เช่นเดียวกับ โอ พี วี นะครับ ก็มีโอกาสที่ Sideway ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ Parabolic สาร์จุดไข่ปลาก็มาอยู่ด้านล่าง แสดงว่าราคาจะเป็นขาขึ้น แล้วก็จะราคา sideway ขึ้นไป แม้ว่ากำไรไม่มีนะครับ ถ้าเราจะเข้าไปดูนะครับใน เอฟ สี่สิบห้า ของเขานะครับ ใน New นะครับ เอฟ สี่สิบห้า เขาก็ล่วงนะครับ เขาก็บอกว่า ยังคงไม่มี ยังไม่มีกำไรนะครับ ออกหุ้นกู้ด้วยแปลงสภาพไม่เกิน ห้าร้อย ล้าน ให้ พี พี เสริมสภาพคล่องชำระหนี้นะครับ ก็ล่วงนะครับ โดย โดยดูข่าวต่างๆ แล้วก็เห็นว่าเขายังมีข่าวข่าวทางด้านลบเยอะแยะเลยนะครับ แล้วแถม เอฟ สี่สิบห้า ด้วยนะครับว่า รู้สึกว่าจะขาดทุนย่อยยับนะครับ เพราะฉะนั้น ท่านทุกท่านต้องระมัดระวังนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็เซ็ตก็ดูเหมือนว่าบวกขึ้นไปเล็กน้อยสำหรับวันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูอาการนะครับ อย่าเพิ่งเข้าหรืออย่าเพิ่งลงทุนในตัวนี้นะครับ ก็บอกทุกท่านได้เท่านี้นะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ แล้วก็อีกตัวก็จะเป็น เอ เค เอส ซึ่งเป็นตัว ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ซึ่งค่าน้อยๆนะครับ เราก็ขออนุญาตข้ามไปแล้วกันนะครับ ทั้งหมดเราก็ รายงานให้ท่านได้รับทราบถึงวิธีการ ว่าเรามองมุมมองเป็นอย่างไร แล้วก็วิเคราะห์อย่างไรในแต่ละตัวนะครับ จะมีโอกาสทำกำไรได้อย่างไร หรือมีโอกาสต้องดูจังหวะค่อยเข้าทำนะครับ ก็เรียนนักทุนได้ ด้วยความห่วงใยนะครับ เพราะฉะนั้น จังหวะอันที่จะดีก็คือต้องรอดู set หรือถ้า set ย่อลงไปเราก็ต้อง ขายไว้ก่อนนะครับ ถ้าขึ้นมาเราต้องขายนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดย่อลงไปก็เราต้องขายไว้ก่อนนะครับ จะได้ทำกำไรนะครับ ก็เรียนให้ท่านนักลงทุนได้ลองพิจารณาดูนะครับด้วยความเป็นกลางนะครับ ก็ เราก็อยากจะ รายงานด้วยความโปร่งใสแท้จริงนะครับ ท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับ ถ้าท่านเห็นว่าดีท่านก็กดแชร์ กดถูกใจ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เราก็กราบขอบพระคุณท่านสำหรับท่านสมาชิกที่กรุณาสมัครสมาชิกรายเดือนเข้ามา ถ้าเกิดท่านคอมเมนต์ถามมาเราก็จะตอบให้ท่านทันที อย่างเช่น คอมเมนต์นี้แล้วก็ ในข่าวข่าวต่อไปในอาทิตย์หน้าเราก็จะพยายามที่จะ จัดคลิปก่อนที่ตลาดจะเปิดนะครับ พยายามนะครับ เนื่องจากว่ามันเช้าอยู่นะครับ สี่โมงเช้านี้ก็ถือว่าเช้าอยู่นะครับ อาจจะจะต้องปรับปรุง เปลี่ยนแปลงในการทำงานบางอย่างเพื่อให้ได้รายงานก่อนที่ตลาดจะเปิดนะครับ ก็กราบขอบพระคุณที่ ให้ความ อนุเคราะห์มานะครับ ก็ไว้พบกันในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Give it to me like. Give it to me like.